นี่ฝานเอาไม่ได้ทุบ จ้ำปลาแดก แล้วมาจ้ำแกงหน่อไม้ กับดอกเห็ดผึ้งหวานอ่อนๆ กับน้ำโกโก้ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศดีๆ ลมอ่อยๆ นอกบ้านค่ะพี่น้อง <laughs> นั่งไปก็สิหลับค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนได้อะไรมาสู่กินนะพี่น้อง สาวเดือนแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ แกงหน่อไม้ใส่หวานค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ผักขาหอมๆ เหม็นๆ กินแล้วคึดฮอดบ้านคือเก่าค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ดอกค่ะ เมนูแซ่บๆ แบบบ้านเรา คุณแมงวัน <laughs> ตามสาวเดือนมา นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน มาบัดพี่น้องค่ะ แก้หยังเหลือจ้ะพี่น้อง กินข้าวแซ่บ จักสิแก้หยัง คิดอยากแก้ก็แก้ค่ะพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ เป๊กน้อยๆ ค่ะพี่น้อง เป๊กหลายบ่ได้ เดี๋ยวสิไปฮับลูก อื้อหือ กับแจ่วปลาร้าสับ คือเก่าค่ะ กับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวหมู่วานนี่ค่ะ สาวเดือนอุ่นค่ะ มาค่ะพี่น้อง อุ้ย เว้าหลายหิวข้าว อุ้ย ใส่ผักขา นี่ หอมๆ มาเด้อ มาเด้อ กินแกงหน่อไม้ จ้ำปลาแดกเป๊ะๆ ผักคือเก่าค่ะ มาแต่สวน ผักนี่ก็มีกินกับแจ่วแซ่บ นี่เลยจ้ะ กับแจ่วแซ่บ ครับ เห็ดผึ้งหวาน อีพ่ออีแม่เอ้ย แซ่บหลาย มาเด้อจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ผักขา จ่งไว้อัน ตะแกงหน่อไม้ละจ้ะ แต่พุ้นละ นี่ฝานเอาไม่ได้ทุบ ฝนบ่ตก บ่เก็บเห็ด เขาเจ้าเก็บจนซาแล้ว อะไรจ้ะ เขาเจ้าเก็บจนซาเบิดละ จ้ำปลาแดก แล้วมาจ้ำเแกงหน่อไม้ กับดอกเห็ดผึ้งหวานอ่อนๆ กับน้ำโกโก้ ยังอยู่ในเมนูอาหารอีสานอยู่จ้ะ กินยามใดก็บ่เบื่อ แม่นบ่จ้ะ ไกลปานใดก็บ่ลืม <coughs> หลบบ่ทัน ไปจ่มอยากนำข่อย มาเด้อจ้ะ มาบัดพี่น้อง แหม ผู้ใดจ่มอยากนำข่อยเนาะบัดเอ้ย มาเด้อจ้ะ มาเด้อ หลบบ่ทันก็เป็นสิล่ะ กำลังแซ่บ แต่ปลาขาน่ะเข้ากันเนาะพี่น้อง มีหน่อยหนึ่งก็เข้าแซ่บคือเก่าค่ะ แกงหลายเติบอยู่ คุณแมงวันนี่หลายเด้อจ้ะ ปีนี้หลายคักแมง มันร้อน ปกติแมลงวันไม่เยอะขนาดนี้นะจ๊ะ ยุงมันก็เริ่มมีหลายแล้ว มันร้อนเนาะ มาอยู่แรกๆ เอ้า หน้าร้อนมาคือบ่มียุง แรกๆเลยจ้ะ บ่ได้ร้อนปานนี้เด้แรกๆ จั่งมาลาบ แซ่บหลายบ่ปากบ่เว้า ถ่ายทางพุ้นบ่ได้ค่ะ มืด สะท้อนแสง ยามแลง แต่เห็นวิวสวย ตอนนี้ขาวเลย ขนาดละ งาม ถ้ามีฝนงามกว่านี้ บ่ได้น้ำ ทำหมูมะนาว ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ <laughs> ว้าว หน่อไม้สามหน่อ ก็มันแกงเห็ด มันแกงหน่อไม้ <laughs> หอมผักขา บ่มีผักอีตู่ก็แซ่บคือเก่า เอาตามที่มีใส่ค่ะ ปลูกบ่ขึ้นบ่งามค่ะ ปีนี้บ่ได้ลองปลูกเพราะว่ามันร้อนเนาะ บ่รู้ว่าอากาศสิร้อน ปกติปลูกหนาวแล้วก็ไม่สวย หนาวเกินเนาะ ยามมื้อแลงอะค่ะหนาว เก็บยัง ขออนุญาตกินให้อิ่ม เบิดบ่เบิดก็ไปใส่หม้อไว้กินมื้อใหม่ค่ะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด นั่งเล็มว่าสิเอาใส่หม้อว่าซั่น เบิด <laughs> แซ่บ นั่งเล็มนั่งชมวิวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยๆกินไป <laughs> แต่ข้อยนั่งกินจนเบิดนี่พี่น้อง เป็นชั่วโมงสิเบิ่งข้อยอยู่ติ เอาล่ะพี่น้องค่ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจหน่อยค่ะ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนมาให้กำลังใจช่องน้อยๆของสาวเดือนค่ะพี่น้องค่ะ สาวเดือนก็ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปเรื่อยๆ แบบมีอย่างมีมาตรฐานค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เอาค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ